สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลงและพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิรุบลไซงามค่ะ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทปพิเศษนะคะ เพราะว่า Asean Vision เดินทางมาที่เกาะลังกาวี ที่รัฐเคดาของสหพันธรัฐมาเลเซีย มาติดตามการพัฒนาร่วมกันนะคะ ระหว่างฝั่งไทยและฝั่งมาเลเซีย เพื่อต้อนรับเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองค่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะเราไปติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาคในช่วงอาเซียนรอบสัปดาห์กันก่อนค่ะ นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเดินทางเยือนประเทศไทยเพื่อหารือแนวทางการส่งเสริมความสัมพันธ์หุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่รอบด้านระหว่างไทยและจีนท่ามกลางการต้อนรับจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ภารกิจการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีจีนสืบเนื่องจากการที่ไทยเป็นประเทศผู้ประสานงานความสัมพันธ์อาเซียนจีนในวาระครบรอบการเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์อาเซียนจีนซึ่งครบรอบ 10 ปีในปีนี้รวมถึงการลงนามความตกลงและบันทึกความเข้าใจทวิภาคีหลายฉบับอาทิการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานความร่วมมือด้านพลังงานการศึกษาและวัฒนธรรม การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนหรืออาเซียนซัมมิตครั้งที่ 23 ที่ประเทศบรูไนปิดฉากลงแล้ว โดยหัวข้อสำคัญที่ผู้นำอาเซียนและประเทศคู่เจรจาหยิบยกมาหารือก็บรรลุเป้าหมายในหลายด้าน อาทิข้อตกลงของอาเซียนในการจัดการปัญหาหมอกควันที่เกิดจากไฟป่าในอินโดนีเซีย หรือการทบทวนข้อปฏิบัติและความร่วมมือเพื่อผลักดันให้เกิดการค้าเสรีอาเซียนภายในปี 2558ขณะที่หัวข้อใหญ่อย่างปัญหาข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนและจีนแม้ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนแต่ก็มีทิศทางบวกโดยนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนกล่าวว่าจะให้พื้นที่พิพาททะเลจีนใต้เป็นพื้นที่สันติภาพด้วยความร่วมมือและมิตรภาพระหว่างกันซึ่งท่าทีประนีประนอมดังกล่าวก็สอดคล้องกับผู้นำประเทศอย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เพิ่งเข้าร่วมการประชุมเอเปกที่อินโดนีเซียโดยผู้นำจีนเน้นย้ำความสัมพันธ์อันดีในการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคมากกว่าท่าทีแข็งกร้าวในการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทางทะเล ประธานาธิบดีเต็งเส่งของพม่ารับมอบตำแหน่งประธานอาเซียนจากสุลต่านฮัสซานัลโบเกียในพิธีปิดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 23 ณ กรุงบันดาเสรีเบกาวันประเทศบรูไน โดยเลขาธิการอาเซียนนายเลเลืองมินกล่าวว่าพม่าจะเริ่มหน้าที่การเป็นประธานอาเซียนอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 มกราคม 2557 ซึ่งที่ผ่านมาพม่าได้รับแรงสนับสนุนมากจากประเทศสมาชิกและประเทศคู่เจรจาในการทำหน้าที่ประธานอาเซียนและมั่นใจว่าพม่าจะสามารถทำหน้าที่ประธานได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้การนำของประธานาธิบดีเต็งเส่งซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการเปิดประเทศสู่ประชาคมโลกรวมถึงความสำเร็จของการพัฒนาประชาธิปไตยในพม่านายสมรังสีหัวหน้าพรรคสงเคราะห์ชาติหรือ CNRP ของกัมพูชาและผู้สนับสนุนนับหมื่นคนรวมตัวกันบริเวณลานประชาธิปไตยในช่วงบ่ายของวันที่ 6 ตุลาคมโดยเรียกการชุมนุมครั้งนี้ว่าการประชุมสมัชชาประชาชน โดยผู้นำพรรคฝ่ายค้านกัมพูชายื่นเงื่อนไข 10 ข้อเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอาทิขอให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการแสวงหาความจริงชุดใหม่โดยองค์คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ชุดปัจจุบันต้องลาออกทันทีขณะที่กกต.ชุดใหม่ต้องได้รับความเห็นชอบจากพรรคการเมืองทุกพรรคที่มีที่นั่งอยู่ในสภา ทั้งนี้หากรัฐบาลกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามจะนัดรวมตัวชุมนุมใหญ่อีกครั้งขณะที่นายสมรังสีจะเดินทางไปดำเนินนโยบายต่างประเทศเป็นเวลา 2 สัปดาห์ที่สหรัฐอเมริกาองค์การสหประชาชาติสหราชอาณาจักรเยอรมนีอิตาลีและฝรั่งเศสเพื่อเคลื่อนไหวไม่ให้นานาชาติยอมรับรัฐบาลกัมพูชาชุดปัจจุบัน กระทรวงการท่องเที่ยวและการโรงแรมของพม่าวางกลยุทธ์ด้านการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในฤดูหนาวเนื่องจากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมของทุกปีเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาตินิยมเดินทางไปเยือนพม่าตามเมืองสำคัญต่างๆเช่นเมืองมันดาเลย์พะโคนและพุกามซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองโบราณที่มีชื่อเสียงของประเทศเบื้องต้นทางการพม่าเตรียมจัดตั้งศูนย์ประสานงานและช่วยเหลือรวมถึงอำนวยความสะดวกให้กับชาวต่างชาติขณะที่เดือนตุลาคมทางการพม่าจะจัดงานใหญ่อย่างมหกรรมการท่องเที่ยวโดยนอกจากนำสินค้าต่างๆมาขายแล้วยังแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยลาวกัมพูชาและเวียดนามด้วย Euromonitor International ระบุว่าในปี 2014 ที่กำลังจะมาถึง แนวโน้มความต้องการบริโภคช็อกโกแลตรูปแบบต่างๆของประชากรในเอเชียแปซิฟิกจะเพิ่มสูงขึ้นกว่าร้อยละ 5.4 ซึ่งถือเป็นระดับที่สูงเป็นประวัติการณ์โดยอานิสงส์ของเรื่องนี้คือรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ในแอฟริกาที่ทำยอดขายสูงสุดในเวลาเพียง 2 ปี โดยผู้อำนวยการใหญ่องค์การโกโก้ระหว่างประเทศกล่าวว่า กระแสความนิยมบริโภคช็อกโกแลตที่เพิ่มสูงขึ้นในเอเชียนั้น เป็นผลมาจากเศรษฐกิจและรายได้ต่อหัวที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ดีกระแสความนิยมในการบริโภคช็อกโกแลตในเอเชีย ดูจะสวนทางกับยอดขายช็อกโกแลตทั่วโลกที่ลดลงอย่างน่าตกใจ โดยเฉพาะยอดขายช็อกโกแลตในทวีปอเมริกาเหนือ ปรับลดลงเกือบ 10% ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้ในปีหน้าจะแตะระดับต่ำที่สุดในรอบ 15 ปี